สวัสดีครับวันนี้จะมา ทำเซตปืนนะครับ ทำเสร็จไหมทำเสร็จไปแล้วล่ะแต่ว่า จะเอามารีวิวนะครับ ทำไม่เสร็จแต่ว่าจัดเซตเสร็จอ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลองด่านยากๆให้ดูด่านนะ แป๊บหนึ่งขอ ให้ดูเจกันนะครับผมจะใช้เป็น Successive Frozen Bar นะครับ2เจนนี้น้ำแข็งใช้นะครับ คือที่ผมจัดอะ ธนูผมจะเล่นเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วปืนอะ musket นะครับผมจะเล่นเป็น สายฟ้านะ ทำไมผมถึงเลือก เล่นอย่างนี้นะครับเพราะว่าธนูอะ ตอนที่สายฟ้ามันผ่านนะครับ เราก็ต้อง parry นะ parry แล้วธนูมันยิงรัวนะครับมันก็จะเสีย damage จากตรงนั้นด้วยนะ สู้เล่นน้ำแข็งยิงต่อเนื่องดีกว่านะครับโดยไม่ต้อง parry เลยในขณะที่ปืนนะครับ มันทำ damage ได้ไม่รัวนะครับ แต่ว่ามันเน้นยิงแรงในช็อตเดียวนะครับผมเลยเอาเป็น parry แล้วก็ยิงนะ parry ยิง ก็เลยดูเหมาะกว่านะครับ เดี๋ยวตีบอสถงนะครับต้องรีบทำแล้ว อ่ะ XC7 ที่เหลือนะครับเป็น Backfire Desperation อันนี้7เก่านะครับ7 meta patch แรกๆเลยนะครับลดเลือดตีแรงนะเซตนี้ เราไม่ได้ยืนแทงบอสอยู่แล้วนะครับยืนไม่ได้ต้องให้เพื่อนยืนนะ แล้วต่อมาด้วยจิตธนูอีก2 7นะครับ Scatter Shot Enchant อันนี้ จะทำให้เรานะครับลด damage ของธนูลง 70% นะครับอ่ะ ลดเยอะนะครับแต่ว่าเราจะได้ธนูเพิ่มอีก2ดอกนะครับปกติเรายิง3ดอกอ่ะ ตอนนี้เหลือแต่ว่าจะเพิ่มเป็น5ดอกนะครับแต่ว่าจะลด damage ไปเยอะหน่อยนะ แล้วก็ธนูนะครับเป้ามันจะกระจุกกันเลยนะครับเป้ามันจะไม่แยก นั่นก็จะทำให้ยิงจุดอ่อนง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ Frost Arrow นะครับเป็นธนูน้ำแข็งนะครับหลังจากชาร์จ2แล้วจะยิงเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการสะสมธาตุด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กเพราะอะไรนะมันบั๊กหรืออะไรนะ มันเขียนว่าชาร์จ stage 2ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่ยิงธนูอ่ะผมจะชาร์จ stage 2แค่รอบเดียวนะครับแล้วที่เหลือผมจะชาร์จ stage 1หมดเลย ถ้าเกิดเราไม่ dodge นะครับเราก็ไม่จำเป็นว่าต้องขึ้น stage 2ใหม่นะครับถ้าเกิดเราไม่ dodge นะ ถ้าเกิดเรา dodge เราหลบบอสนะครับก็ต้องขึ้น stage 2ใหม่นะพูดแล้วอาจจะดูงงๆนะครับเดี๋ยวไปเล่นดูในเกมนะ โดยออฟรองที่แนะนำนะครับ จะใส่ออฟแดงอันเดียวนะ เป็นเซตที่ประหยัดที่สุดก็ว่าได้นะครับ ออฟแรกนะครับ จะเป็น เพิ่ม damage อาวุธระยะไกลนะครับอันนี้จะตัน 5% ตั้งแต่สูงสุดนะครับ อันที่2นะครับเป็นโจมตี Attack นะครับตัน 4% อันที่3นะครับเป็นธาตุ ก็อันนี้ต้องใส่น้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดเล่นสายฟ้าก็ต้องใส่เป็น Thunder นะครับ และสุดท้ายเป็นออฟแดงนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ออฟแดงก็ให้ใส่เป็นออฟใหม่นะครับที่ชื่อ Dead Eye นะ ภาษาไทยรู้สึกจะชื่อยิงจุดอ่อนนะครับยิง ประมาณนั้นแหละ ถ้ามีออฟแดงใส่ออฟแดงครับถ้าไม่มีออฟแดงใส่ยิงจุดอ่อนแล้วได้เกรดเยอะขึ้นนะครับ จริงๆอะไม่ต้องใส่ออฟแดงมันก็โหดแล้วนะครับ อันเนี้ย ธาตุน้ำแข็งผม155ใช่ไหม แต่ผมรูดบอสล่วงหมดอะตอนเนี้ย <laughs> คือเนี้ยของทำไม่สุดเลยนะ โดย ค่าโจมตีของระยะไกลนะครับผมอยู่ที่ 12% นะ เหมือนมันจะยังไม่รวมกับ potential นะครับไม่รู้เพราะอะไรนะ potential มันก็จะเพิ่มแยกนะอันนี้ผมลากไว้2ทางเลยนะครับก็ จะเพิ่ม20%เลยนะ เดี๋ยวขอไปดูเจดให้หมดก่อนนะครับ สำหรับน้ำแข็งนะครับมีแค่นี้นะธนูน้ำแข็งแล้วมาดูที่เจดปืนสายฟ้านะครับอันนี้ ผม ยังไม่ได้ทำ Backfire กับ Desperation สำรองนะครับ แต่ไปลองเล่นใน training มาแล้วนะครับผลสรุปว่ามันก็โอเคเลย สำหรับปืน musket นะครับปืนคาบศิลาจะใส่เป็น Thunder Pull Thunder Counter Desperation Backfire Thunder Charge และ Element Surge นะครับ ช่วงแรกๆนะครับที่ยิงเก็บเกรดมันจะช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดยิงเก็บได้แล้วอ่ะ มันจะโคตรเร็วโคตรแรงเลยนะครับ ออฟก็ออฟเดิมเลยนะครับใส่เป็นเหมือนเดิมเลยออฟที่แนะนำนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนแค่ปืนแค่นั้นแหละมาดู potential นะครับศักยภาพนะ อันที่เราต้องอัพมาถึงก็คืออันนี้นะครับหลังจากที่เรา ยิงติดสถานะ Dead Eye นะครับยิงจุดอ่อนอ่ะ ทุกๆ5วินะครับมันจะรี ความคงทนของอาวุธนะครับ ของพวกธนูเนี่ย 10% นะก็ประมาณ2นัดนะครับ ทุกๆ5วินะเมื่อติด Dead Eye นะครับแล้วเราติด Dead Eye ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นลงช่องเล็กๆนะครับเพิ่ม Attack เพิ่ม Damage อาวุธระยะไกลนะ จริงๆทางของพิษเนี่ยผมใช้แค่อันนี้นะครับแล้วก็3อันบนนะอันที่เรียงขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ใช้เลย แล้วเส้นสายสีฟ้านะครับผมจะลากเป็นMy Focus นะครับ เพื่อที่ว่าตอนที่ผมชุบเพื่อนนะครับตอนเพื่อนตายหรือ ตอนที่ผมไม่ได้ยิงนะครับเกรดมันจะลดช้าลงเกรด Dead Eye นะครับจะทำให้เราไม่ต้องเก็บ stack ใหม่นะ และอีกทางนะครับได้ damage อาวุธระยะไกลของเส้นสีฟ้ามาด้วยนะครับ เนี่ยแล้วทีเนี้ยมันจะเหลืออีก3แต้มนะครับ3แต้มมันเนี้ยจะไปลงอะไรก็ได้นะ เพิ่ม stamina ก็ได้นะครับเผื่อเอาไว้ dodge ตอนหลบนะ เพราะมันเหลือไม่กี่แต้มแล้ว อันนี้ของธนูนะครับมาดูของปืนนะครับเปลี่ยนมาเยอะก็แค่ ลบอันใดอันหนึ่งนะครับหรือเพิ่มอันใดอันหนึ่งมาใส่ตรง Element Surge นะครับถ้าเกิดใครอัพ potential เต็มแล้วนะครับเกือบเต็มอะสัปดาห์แรกไม่มีใครเต็มหรอก ก็แค่มาอัพอันนี้นะครับอันเดียวเลยก็แทบไม่ต่างนะ อันนี้ผมจะหยิบธนูมาเล่นให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวไปหน้า training กันเลย เดี๋ยวผมตั้งเป็นน้ำแข็งก่อนนะครับเดี๋ยวเล่นน้ำแข็งให้ดูก่อน เรามีธนู5ดอกนะครับมันจะเก็บเกจโคตรไวเลยนะครับ แต่ว่าต้องยิงหัวนะครับ ตอนที่เราเล่นคนเดียวนะครับเราไม่มีกล่องกระสุนปืนนะพยายามชาร์จเล็งให้โดนหัวนะครับ เนี่ย5ดอกเนี่ยชาร์จยิงให้โดนหัวนะครับ stack ขึ้นโคตร เยอะเลย
What's a girl gotta do to get your attention?
เห็นไหม แล้ว stack เนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่เต็มนะครับ stack Dead Eye ที่ขึ้นตรง กลางล่างนะครับมันคือ stack Dead Eye หรือยิงจุดอ่อนนะครับ ถ้าเกิด stack เนี้ย มันยังไม่เต็มมันจะไม่ลดแต่ถ้าเกิดมันขึ้นเต็มแล้วนะครับ Dead Eye เปิดทำงานมันจะลดเรื่อยๆนะครับ แต่เรามี potential ทำให้มันลดช้านะครับ ก็ชาร์จ3ดอกนะครับ ชาร์จ ยิง3ดอกนะก็จะเต็มนะครับ พอเต็มแล้วนะครับเกจจะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วจากนี้มันจะลดเรื่อยๆให้เราชาร์จถ้าเกิดเล่นธนูนะครับให้ชาร์จ2แล้วก็ปล่อยนะครับเหมือน Heartstopper เลยให้ตรงจังหวะนะ อันนี้ไม่ตรงนะครับ พยายามชาร์จอันแรกให้ได้นะครับ ถ้าเกิดชาร์จได้จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว พอชาร์จ2เสร็จแล้วนะครับรอบเดียวนะ ให้กลับมาชาร์จ1นะครับมันจะเข้า loop ท่าเมื่อกี้ได้ เอาใหม่นะครับ ทุกครั้งที่เราวางธนูนะครับเราก็ต้องชาร์จ2ใหม่นะ พอชาร์จ1นะครับ ช่วงแรกนะครับจะกะจังหวะยากหน่อยนะ เนี่ยทุกๆ5วินะครับ
What's a girl gotta do to get your attention?
<coughs> ไป ทุกๆ5วิอ่ะเราจะได้ ความคงทนของธนูเพิ่มนะครับ ทุกๆ5 วิ
What's a girl gotta do to get your attention?
เพราะว่าเราอยู่ในสถานะ Dead Eye นะครับ
What's a girl gotta do to get your attention?
ค่อยๆมาฝึกก็ได้นะครับมันต้องกดให้ถูกจังหวะนะ ปล่อยให้ถูกจังหวะหลังจากที่ชาร์จแล้วให้ปล่อยเลย เนี่ยลูกธนูมันก็จะกระจุกเป็นกลุ่มนะครับ
Just a love tap.
ยิงชุดหนึ่งนะครับธาตุก็จะติดเลยนะ และเลือดเราจะลดรัวๆด้วยนะครับเพราะ ผลพลอยมาจาก Jade Black Fire กับ Desperation นะครับ
What's a girl gotta do to get your attention?
แต่ว่าจะทำให้ damage เราโคตรแรงเลย
What's a girl gotta do to get your attention? What's a girl gotta do to get
อ่ะผมยิงไป กี่วิไม่รู้นับเองนะทำ damage ได้1,500,000นะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ในนี้ stat รองไม่มีผลนะครับ มีผลแค่ Jade อย่างเดียว โอเค เอาไปข้างนอก damage ก็จะคูณอีกนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ปืนนะครับ ปืน musket ของเ
Oh,
ฟอร์เรียหรือ
Fair you should. The powder keg.
ของวอดัสซุยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราเล่นท่านะครับ เปลี่ยนท่าก่อนกัน ต้องมาในหน้า training นะครับ ให้เราเล็งยิงนะครับ พอเล็งยิงอ่ะ มันจะติด skill ที่ชื่อว่า slow shot นะครับ เล็งยิงจะเพิ่ม damage นะ
How's that for a wake-up call?
เล็งยิงจะได้ 6,500 นะครับ ถ้าเกิดไม่เล็งจะได้ 3,400 ก็เล็งยิงไว้นะครับ มันจะยากแค่ช่วงแรกนะ
Gotcha! Gotcha!
มันจะนานหน่อยช่วงแรก พอจากเนี้ยก็จะอยู่สถานะเนี้ยตลอดกาลจนกว่าจะจบแมตช์เลย อ่ะ มันจะมีแสงขึ้นที่ปืนนะครับ ให้ยิงเลย
Gotcha!
เฟอร์เรียจะชักปืนแล้วก็เป็นเหมือนติด slow shot ให้เองนะ ก็ยิงไป สายฟ้ามานะครับ parry ยิง element surge bug นะแป๊บนึง ทำไมไม่ยอมเปลี่ยน
How's that for a wake-up call?
ยิงใหม่นะ ครับ เนี่ยพอเข้าสู่โหมดเนี้ยตอน Element Surge หมดนะครับ เก็บใหม่เนี่ยมันจะขึ้นไวมาก
Gotcha!
parry ยิง parry ยิง parry ยิง และเรียกเสียสายฟ้านะครับ ตัวคูณ damage มันเยอะด้วย
Gotcha!
แรงนะครับ แรง ยิงไม่โดน เนี่ย ยิงแค่เข้าเป้านะครับ 3 ทีก็สายฟ้ามาแล้วเนี่ย 3-4 ทีนะ
Gotcha!
How's that for a wake-up call?
ปืนมันจะดูเล่นง่ายนะครับ มันไม่ต้องกะจังหวะนะ อ่ะเมื่อกี้ยิงไม่โดนได้ไงนะ โอเค ยิงหัว damage ก็เพิ่มนะครับ ยิง Dead Eye damage ก็เพิ่มเช่นกัน แต่ยิงหัวจะแรงกว่า แต่ยิง Dead Eye นะครับ จะทำให้มันกระตุกเลยนะ ตอน ไอ้ตรงกลางเป้ามันระเบิด โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะ ก่อนที่จะไปเข้าแมตช์กันนะครับ มันจะมีเกจหนึ่งที่ใช้งานด้วยกันได้นะครับ ชื่อว่า Shattered Edge นะครับ อันเนี้ยสามารถเอามาใส่แทน Scatter Shot ได้นะครับ Scatter Shot มันลด damage ก็จริง แต่ว่ามันจะทำให้ เป้าธนูนะครับเกาะกลุ่ม ทำให้ยิงง่ายขึ้น และออก 5 ดอกนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ Shattered Edge นะครับ อันเนี้ย มันจะเพิ่ม Attack ให้เรา 18% เป็นระยะเวลา 10 วินะ เมื่อ เกจอาวุธมันลดนะครับ ความคงทนของอาวุธมันลด ธนูมันก็นับนะครับ ก็เราใช้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เราก็เด้งตลอดเวลาเหมือนกัน ก็ใส่แทนได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ damage จ๋าๆนะ แต่ในที่นี้ผมขอเป็น Scatter Shot แล้วกัน โอเค ก็จะเป็นด่านใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ หลบบอสเอานะ
I feel
You're in the presence of nobility. Act accordingly. Huh. Are you sure you can handle me?
Oh, I hope I'm your
ถ้าเกิดกระสุนมัน ความคงทนของกระสุนมันใกล้หมดอ่ะ ให้ยิงช้าลงกว่าเดิมหน่อยนะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ครบ5วินะครับ กระสุนจะได้ดีนะ พอเล่นจริงผมว่าถ้าเกิดยิงกันรัวกระสุนไม่พออยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่ขอกระสุนจากเพื่อน
What's a girl gotta do to get your attention? Things are getting spicy.
มีบอสนะครับ มีบอส บอสมาช่วย ตีผิดคนเปล่า
What's a girl gotta do to get your attention?
The gale shall bury all traces of your existence beneath the sands.
ฮะ nerf เถอะนะท่าเนี้ย
Like a phoenix from the ashes.
<laughs> เออ
Or,
อะไรอ่ะ
fox.
ท่าโคตรเกรียนเลย ตายแล้วเก็บใหม่
What's a girl gotta do to get your attention? Just a love tap. What's a girl gotta do to get your attention? A love tap.
โอ้ท่านี้โคตรโกง
Tremble before the might of the Sky Wolf!
Boing. You dropped your weapon.
โอ้
Just a love tap. What's a girl gotta do to get your attention?
You don't seriously think such petty tricks are enough to fell the Sky Wolf?
I hope this is good for you two.
ตันไปซะ เบา เบา
The swirling gale and scaly sands.
เบียดอาร์หมดแล้วนะครับ
This is my hunting ground!
Oh, always use protection.
เก็บหมดแล้ว โดนทีเดียวก็ถือว่าตายได้เลยนะแบ็คไฟ
Just a love tap.
อาจจะเล่นไม่ผ่านนะ
What's a girl gotta do to get your attention?
เบา
The gale shall bury all traces of your existence beneath the sands.
ติดด้วยเมื่อกี้ติดบอส ไปเกิดเลยครับไป
Death was way too boring.
ยิงมันดีนะยิงมันดีเอาใหม่นะครับ บอสตัวนี้ถ้าเกิดอยู่ห่างจากมันอ่ะมันก็จะใช้ท่าไอ้มือเมื่อกี้บ่อยมันหลบยาก ไอ้สามอันนั้นมันหลบยาก ปึ๊บ
Dreams of nice.
เกือบหลับ
Oh,
เกือบแล้ว
always use protection.
ขอตีหน่อย
I hope this is good for you two.
ตั้งเคาน์เตอร์เหรอ เขา
Just a love tap.
ตั้งไว้เถอะ โอ้ ตายตายตาย
Oh, always use protection.
ไปแล้ว มาอีกแล้ว อันเดียวหลบง่ายนะครับ อันเดียวหลบง่าย แต่สามอันพอเลย
Just a love tap.
Keep your eyes open and your wits about you, little lamb. What pitiful prey you are.
น่าจะเข้ามาขนาดนั้นก็เอาเหอะนะ <laughs> ไม่สู้แล้ว โอเคนะครับ เฟสสองเถื่อนนะอยู่ไม่ได้เลย โอเค
Just another one.
ก็เทียบ damage กันดูนะว่าผมทำได้เร็วแค่ไหนอะถ้าเกิดมีคนแทงนะ สมมติว่าไอ้บอสตัวล่างไม้มันจะแทงให้ก็ได้อะสมมตินะ ก็นะครับ damage ที่ได้นะ